ไปครับผม What? เอาเพื่อนดาว ทำอะไรวะเนี่ย What the fuck? เพื่อนทำอะไรยิงถังน้ำมัน มึงทำอะไรเนี่ยเพื่อน ไม่เก็บยาเลยเอาเอายาไว้ชุบตัวเองกัน เพื่อนอยู่ไหนอะ โอ้ยเวนเพื่อนอยู่นู่นมาเลย โหแม่งมากันเพียบเลยสัสไปแล้วกู ปืนไม่มีแล้วมากันเพียบเลย วันนี้มาพบกับพี่อีกแล้วนะแซมมี่นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม FreeFire นะครับวันนี้มาเล่นมาทำอะไรมาโปรโมทแคนเฉย <laughs> นะครับชื่อแคลนลัทธิอนิเมะพี่ชอบดูอนิเมะพี่ไม่รู้จะตั้งชื่อแคนว่าอะไรดีพี่ก็เลยตั้ง <coughs> ชื่อว่าอนิเมะแม่งเลยนะครับโอเคมันก็น่าจะเป็นลัทธิที่ดีนะ <laughs> ใครชอบดูอนิเมะก็มาได้นะเฮ้ยเพื่อนหนีไปหมดแล้วอ่ะ โอเคนะเพื่อนโดดตรงนี้เลยเหรอ จริงดิ เอาดิเอาดิ มีคนลงไปเหมือนกันนะโรงงานนะ ลงไปเพียบเลยนะเพื่อน อะไรครับเนี่ย เขาลงไปเพียบเลยเพื่อนฮัลโหล เราต้องไปบ้านนี้แล้วอ่ะ กินเห็ดก่อน น้ำเลเวลสาม ไปครับผม What? เอาเพื่อนดาว ทำอะไรวะเนี่ย What the fuck? เพื่อนทำอะไรยิงถังน้ำมัน มึงทำอะไรเนี่ยเพื่อน ไม่เก็บยาเลยเอาเอายาไว้ชุบตัวเองกัน โถ่ไอ้เว้ย ยิงถังน้ำมันไม่ได้ดูตัวเองกันนะทุกคน ต้องโง่ขนาดไหนวะเนี่ย ปืน จะบอกนะว่าปืนไม่มีเลย มีชุดเกราะแค่นี้เองเหรอ เห็นไหม หกสามลูกระเบิดครับ ปืนเข้านั้นแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าตรงนี้นะ วิ่ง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  อะไรครับเนี่ยไม่มีปืนเลย มีกระเป๋าอยู่ เฮ้ย อะไรเนี่ย เป็นบ้านที่ดีจริงๆเลยทุกคน ผมไม่เจอปืน เป็นบ้านดีมากเลย เฮ้ยไม่มีปืนเลย อะไรเนี่ย ผมจะไปยิงกับคนอื่นได้ไงแล้วผมจะไปช่วยเพื่อนยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย ได้เหรอวะ หรือว่ามีคนฟาร์มไปแล้ววะ เอา เพื่อนอยู่ไหนอะ โอ้ยเวนเพื่อนอยู่นู่นหมดเลย โอ้แม่งมากันเพียบเลยสัตว์ไปแล้วกูปืนไม่มีแล้วมากันเพียบเลย เอามันไม่ได้ยิงผมผมไปแล้ว เพื่อนอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนอยู่นู่น เพื่อนรอด้วยโอ้โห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  ปืนไม่มีสักอันเลย มีแต่ไอ้วอลระเบิด เวนเอ้ย เพื่อนทิ้งเรา อะไรเนี่ย มีแค่ปืนสั้น มันเทิงแล้วงานเนี้ย
Wow.
แล้วตรงเนี้ยแม่งมีคนลงโคตรเยอะทุกคน ผมเพ่นเลย ผมเพ่นก่อน ปืนไม่มี เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย โอเคนะ ยังพอมีหน่อยโอเค นึกว่าจะไม่เจอปืนแล้ว เจอเพื่อนแล้วผมเจอเพื่อนแล้ว กระสุนร้อยยี่สิบนัดโอเคนะถือว่าดีอยู่ เรานึกว่าเราจะไม่เจอเพื่อนซะแล้ว ฝั่งเรามีอยู่สามคนนะอ้าวมันขึ้นสี่ทำไมเดี๋ยวสามวะ อีกคนหนึ่งไปไหนอ๋ออีกคนยังอยู่นู่นฮะ โอ้ที่โรงงานมีการยิงกันครับ ในนั่นอื้อเลย ตรงหอนาฬิกาอื้อเลยทุกคน จุดแดงสามจุด ซึ่งตัวกับผมมีปืนแค่ร้อยยี่สิบนัด ไอ้เคียเล่นเล่นเล่นสี่คนใช่ไหมเนี่ยแล้วไปทิ้งกูอยู่คนเดียววะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว แล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
อาจารย์
เสียงออกกันเลยฮะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
โดนเล็กหนึ่ง
คุณยิงผมไม่ได้นะครับ
โดนเล็กหนึ่ง
เราเป็นพวกเดียวกัน คุณยิงซะหมดแม็กเลย
วิ่งดิรออะไร โดนอย่างเดียวเลย ยิงไม่เกรงใจกูเลยอ่ะ เพื่อนมาแล้วมึงเจอมึงเจอแน่มึงมามึงเก่งมึงมาเลยมึงมาเลย มีพวกมีเพื่อนแล้วเก่าไหมพวกมึงเนี่ย ไอ้พวกนี้นี่เจอ เพื่อนผมมาแล้ว ไหนมาดิมึงมา <laughs> ยามีด้วยทุกคน อ๋อแถวนี้จริงมาดิ เพื่อนไปละ ไปบ้างดิรออะไรครับผม ยาก็ไม่มี หูเซ็ง กว่าจะเจอเพื่อนได้ฮะ ผมมากลางวงก่อน โอ้ตรงนี้มีศพครับมีศพมีศพสองศพ ศพหรือกระสุนสไนวะ กระสุนสไนอะ แล้วปืนสไนอะ ปืนสไนไม่มี มีแต่ศพแถมยาผมก็ไม่มีด้วยทุกคน ผมโดนไล่ยิงมา ชึบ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 ไหนดูซิ อันนี้มีปืนอะไรมีอะไรไหมฮะ ไม่มีปืน โอเคอย่างน้อยมีอันนี้ก็ยังดีครับ เอาสอง ข้างหน้ามีคน ข้างบนด้วย มันยิงเพื่อนเราแล้วอะ ท่านแต่มี่ผู้นี้ต้องไปช่วยซะหน่อยแล้ว มองไม่เห็นนะ เพื่อนดาว ฟิง โอ้มันต้องขึ้นข้างบน ตัวอยู่ข้างบนด้วยมั้ง เฮ้ย sniper เหรอ ขอบคุณครับ เติบ เติบ โอเคนะ เอาดียากไปเดี๋ยวนี้ ชึบ เก็บถังน้ำมันมาทำไมวะ ไหนดูที่มีอะไร มีแต่ sniper นะ ผมมีเก็บเสียง ซึ่งแจ่มแมวผมแน่นอนจังหวะนี้ สวย ผมไม่ขออะไรมากผมขอแค่กระสุน กระสุนและยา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 ไอ้บอ โอเคไปครับผม ไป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  วิ่งครับผม เด็กหลง มันบังอาจฆ่าเพื่อนเราเมื่อกี้นี้ ไปไปไป แถมของก็ไม่มีแล้ว ผมงึดไก่เนี่ย เก็บไอ้นี่ขึ้นมาทำไมวะ เอ่อปืนปืนสั้นปืนสั้น <coughs> โอ้วงอยู่ไกลมาก วงอยู่ไกลมาก ตรงนี้มีศพคนนะ แต่ไม่มั่นใจว่ามีคนหรือเปล่าศพที่ไหน sniper นี่วะ สน snipe อะ เพื่อนนะเพื่อน เพื่อนมายังเพื่อนมาแล้วนะ วิ่งครับผม หาคนครับ ผมฆ่าไปหนึ่งตัวเองนะทุกคนนะ ยิงเพื่อนเราครับ ยิงเพื่อนเรา ผมเราอยู่ใจกลาง วงเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว มีระเบิด ดาวแล้วเพื่อน ร้อยยี่สิบห้าน่าจะเป็นเกาะสี่ กระสุน เอ อาร์ ผมจะหมดแล้วอ่ะ สวยเพื่อน เลือดผมมีอยู่หกกล่อง เบอร์เราวะเนี่ย ไปเลยเพื่อนไปลุย พวกเรามันสายลุยทุกคน ไปผมฆ่าไปสองตัวแล้ว ไอ้วอลใครวะ ตกใจหมดเลย ซ้ายมือน่าจะมีคนนะ เหลือสิบสี่คนครับ โอ้ยดาวฮะ หมดตี้เลย เฮ้ยเกินไป โอ้สามตัวฮะใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมและใครอยากเข้าแคนนะครับลัทธิอนิเมะก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็กดขอเข้ามาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย